ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ
เป็นแต่มือเป็นที่รักได้ไหมครับ
เปลี่ยนจากบักมืดเป็นที่รักได้ไหม
เอา10 บาท
คันกอดเสาเถียงมันเหงา
โอ้โห เหลือคอย10,000ไม่ต้องกลับแล้วบางบ้านอ่ะ
ครับผมมื้อนี้เราก็มาอยู่ในบรรยากาศบ้านๆนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนา เราสิมาลักบักม่วงกันกินนะครับ ออกไปไสก็บ่ค่อยได้ก็เลยมาทุ่งนาหม้องที่บ่มีคน
ดูมะม่วงแบบดกมาก มันไหมล่ะ
มันก็บักม่วงข่อยนี่แหล้ว ไปไหน นี่ นี่มานี่ถามอะไรหน่อยดิ เฮ้ยมันสิมีคลิปหนึ่งนี่เปิดตัวแฟนบักมืดตะกี้ข่อย
YouTube อยู่
ไปโรงเรียนข่อยเขามอนหนึ่งใหม่ๆคนแซวข่อยเต็มเลย นี่มันมี
เพลงคอยกล้องบ่เพลงคอยกล้องบ่
มานี่
บ่เป็นหยังเด้อคนงาม แค่ได้ถามถึงความเป็นไปแค่ได้ใส่ใจ
แฟนมืดวะซาน
ตอนนั้นผมยังไม่รู้ไง แล้วทีเนี้ยผมมารู้ตอนเพื่อนบอกว่าเอ้า
แม่
มึงมีผู้สาวติก็เลย นี่ รูปนี่เลยนี่
ไหนดูหน่อยดิขอดูหน่อยบอกเฟิร์สเออใช่ใช่
จำได้ไหม ตอนเราไปกินข้าวอะแล้ว
บอกแล้วว่าเฟิร์สตัวน้อยๆเอง
ผู้ใดเอิ่นไปถ่ายรูปวะเฮ้ยมาถ่ายรูปในนี้มึงจะได้เล่นหนังด้วยกันนะเนี่ย
ใช่
ก็เลยเดินไปนี่เราผู้ใหญ่เป็นแซวเต็มเลย
อืมทั้งห้องเลยอ่ะ
นั่น เบื่อแบบนี้ครับผมไปเห็นแอปแอปหนึ่งที่ Youtuber เพิ่นเล่นกันหลายๆแล้วมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเบื่อๆอยากแบบหาหมู่คุยจังซี่มันชื่อแอปว่า VV นะครับผม เฮ้ยนี่พี่มาสอนโหลดอันนี้หน่อยดิ เข้ามาที่ App Store นะ
ใช่ V I B I E
ปึ๊บ ก็กดโหลดใช่ปะ
อืมใช่โหลดเลย
โหลด แป๊บนึงนะเปิดปึ๊บก็เปิดมาแล้ว
เออเอาไม่ต้องกินแล้วมะม่วง
เอาสอนก่อนถ้าเขาทำยังไง
โหลดไปจีบสาวไปเนี่ย
บัวแล้วไม่เคยจีบใครหรอกนอกจากเธอ
เน่า
เอามาเข้าเรื่องต่อนะครับผม
เออ
จะมายังไงนะ กดเข้าไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ล็อกอิน
ล็อกอินผมล็อก
ผ่านเฟซก็ได้
ผ่านเฟซก็ได้ผมล็อกอินเข้าเฟซนะ ปึ๊บ ดำเนินการต่อ ปึ๊บ
เออ ก็จะมี
แล้วก็เป็นน่ารัก อ๋อมันก็จะเห็นสาวๆหนุ่มๆนะครับผม
เออไม่ได้ให้ไปจีบสาวโอ้ยี่
น
เล่นดีๆกลัว
<laughs> ครับผมก็มันยังไงอะมันแบบ มันเปย์ได้ไหมใน
ได้ได้
จากที่เคยเห็นเขาเล่น
ใช่
มันเปย์ได้แล้วก็แบบพูดทักทายกันได้เหมือนกับเราไลฟ์สดในเฟซใช่ไหม
ใช่
แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีพวก
สติกเกอร์
สติกเกอร์อะไรส่งให้เขา
ใช่ใช่ดูผู้หญิงอีกแล้ว ออก
อะไรโอ้ยคนจะดูบ้าบอก
โอ้ ย ไหนดูผู้ชายนี่ส่งอันนี้ก่อน say hi แล้วกัน
สวัสดีน้องณัฐการด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีน้องหยกด้วยนะครับ
ส่งอันไหนดี รักๆโอ้ยรักหน้าเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเต้ยอย่างเป็นทางการเลยนะครับน้องณัฐการน้องณัฐการชื่อเล่นชื่ออะไรครับสวัสดีคุณแอลด้วยนะครับ
ว้าย อุ้ยส่งรักน้าก่อน
สวัสดีมากเลยนะทุกๆคนเลยนะครับ
เออ อันเร็วเถอะวะ
ส่งรักนะเลยเหรอขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไร
จาก
รวย
น้องณัฐการด้วยนะครับน้องณัฐการชื่อเล่นชื่ออะไรครับบุ๊คคือสวัสดีครับ
เอาไม่เป็นไร อ๋อแก้มค่ะ
เฮ้ยผมชื่อเฟิร์สนะไม่ถาม
<laughs> เขาไม่ได้ถาม
ชับบี้สวัสดีนะครับน้องแก้มเอ้ย
นี่
น้องแก้มแก้มหอมหรือเปล่าหรือว่าหอมแก้มนี่สวัสดีคุณแอลด้วยนะครับ
นี่นี่เซลดีเอาไปเลยเอาไปเลยปราสาท
แก้มหอมหรือเปล่าหรือว่าหอมแก้มหรือว่า
เฮ้ยติดตาม
เฮ้ยนึกว่ามันกดอันเดียวอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับเฮ้ย
อุ้ย
หมดยัง
ดีใจจังเลย
อ่านสามอัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับเดี๋ยวไปเล่นต่อกันอยู่ข้างในนะครับผมให้เราเป่าก่อนเดี๋ยวผมสิเล่นบ้าง
มีมุกอีสานมาให้แก้มฟังด้วยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
เขินอ่ะไม่เคยเล่นมุกอีสานอ่ะไม่เคยเล่นมุกอีสานอ่ะอัพทูยูสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
รอฟังมุกอยู่
คันกอดเสาเถียงแล้วมันเหงา ลองเปลี่ยนมากอดเฮาเบิงก็ได้เด้อ
เฮ้ย
พรุ่งนี้แก้มว่างหรือเปล่าพี่ว่าพี่จะพาไปซื้อทองหน่อยอ่ะเราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันไง คนที่สวัสดีครับ
โอ๊ย
อันไหนผักเหมือนกันหนึ่งกับสอง
อันแรกแล้วกันค่ะอันที่สองก็ได้นะ ก็ได้ทั้งสองอันอ่ะเนาะขับรถไปซื้อเลยค่ะ
แต่ว่า
ไปซื้อทองกันค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับแก้มขอบคุณนะครับทุกคนครับอย่าลืมนะไปปั่นเพลงนี้นะไป400 ล้านวิวกันนะทุกคนขับรถไปซื้อ
เอาละละ มีเบิ้งโดนโวะ
อะไร
เดี๋ยวไปรับนะฮะจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันสักทีนะรอไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ้าแป้งสวัสดีครับ
เปลี่ยนคนแล้วนี่
ครับสวัสดีครับผม เอาผู้ใดนี่เป็นตาหัก
โอ้ ไปเว้าอีสานใส่กัน
โอ้ยพูดเล่นค่ะ
อ๋อเพิ่งมาเล่นโอเคครับชอบแบบน้องแก้มได้ไหมครับ
ว้า เปย์ค่ะเปย์เอาไปเลย
อุ้ย โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยสวยแล้วรวยมากโอ้ยเป็นคือเป็นตาหักจังสี่แหมโอ้ย
เลย
โอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่ก็ยินดีที่รู้จักนะครับน้องแก้มนะน้องแก้ม
ยินดีเช่นกันค่ะยิน
ยินดีมากๆเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
เฮ้ย
สวยและรวยมาก
ทำไมเรามีความสุขขนาดเอ้ย เฮ้ย คือเต้นแบบนี้ได้เลยนะทุกคนผมไม่ต้องใช้เพลงเลยครับผมเต้นแบบนี้ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไม่ต้องใช้เพลงเลยครับระบำบัมบัมบะลัม มันสามารถได้เลยครับ
ดีจังเลยค่ะ
เอลดีจังเลย
ไอ้บ่เอาดีซ้ำข่อยดอก
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูห้องเต้ยอภิสิทธิ์ดีกว่าค่ะ
จะทนไม่ได
เสียงเพราะจังเลย
้นะ หัวใจคงจะโดนน้องณัฐการสวัสดีนะครับ
ดีค่ะ
น้องณัฐการชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่ได้หรอก
น้องแก้มเหรอครับ สวัสดีน้องแก้มนะฮะน้องแก้มเดี๋ยวนะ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  แก้มณัฐการแก้มณัฐการที่เป็นนักแสดงของ
รู้เหรอ
ที่น้องเล่น MV เพลงอะไรต่างๆเนี้ย
เออ
บางเพลงนี่ฟังจนร้องได้เลยนะจริงๆ
ร้อง
จะร้องได้ไหมอ่ะมันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ให้ฟังหน่อย
<laughs> ถ้าพี่ร้องเพราะนะน้องแก้มต้องมีรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มให้พี่สักรางวัลหนึ่งโอเคไหมเรามาชันชี
ได้ค่ะ
ขอบใจเด้อเหรอครับขอบใจเด้อได้ครับได้ครับมือไม้สั่นมากเหมือนจะเป็น
จะมาฟังเพลงเรากันนะคะ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป บ่ได้คิดหยัง
เอาไปเลยค่ะเอาไปรัวๆ
นี่โอ้ยอย่ากอดพี่เยอะนะพี่เขินนะ
เล่นข้างนอกปะมัน ฝนซอตกแล้วปะ
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอาขอเป้ก่อน
มาออกมาเล่นข้างนอก
เอาไปก็ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมกะหลังจากที่เบิ่งผู้ชายมาแล้วเราก็สิไปเบิ่งแม่หญิงบ้างนะครับผมเบิ่งบ่เป็นดอกผู้ชายคนอย่างเรามันต้องเบิ่งแบบแม่หญิงแบบสวยๆนะครับผมตาผมแล้วนะวันนี้
ดู ไม่ได้ไปจีบผู้หญิงนะนี่
นี่
น้อง น้องเฟิร์ส เอื้อยบ่อยากเป็นคู่จิ้นกับน้องเฟิร์สแต่เอื้อยอยากเป็นคู่ใจกับน้องเฟิร์สเรียกชื่อมืดหน่อยบักมืด
เอาอะไรอันเนี้ยอันนี้ไหม
หวัดดีค่ะหวัดดีทุกคนนะคะหวัดดีเอ้ยขอบคุณน้องเฟิร์สนะคะขอบคุณสำหรับ
ไฮก็ได้
สัญญาณทักทายนะคะนะ น้องเฟิร์สอ๋อให้เรียกบักมืดลืม
เป็นแต่มือเป็นที่รักได้ไหมครับ
เปลี่ยนจากบักมืดเป็นที่รักได้ไหมได้ไหมครับก็อยากเป็นที่รักบ่อยากเป็นคู่จิ้นนะ
นี่
<laughs>
นี่ เฮ้ยอย่าส่งไปเยอะ
พี่มีคำคมให้บักมืดหนึ่งคำคมบักมืดพอจะอยากฟังคำคมเอื้อยบอแต่ว่าบักมืดมีอะไรจะให้เอื้อยก่อนที่จะเอาคำคมอันนี้ไปบอ
อ้าว เบาๆหน่อยนะเงินจะหมดแล้วมั้งน่ะ
จัดไปครับนี่ครับ
แต่สิ่งที่เอื้อยอยากจะบอกบักมืดก็
นี่เขาก็ต้องเปย์หนักๆนะครับผม
โอ้ยไม่ต้องทานแล้วปีว่าเลยขนาดนั้นน่ะ เอา10 บาท
กอดเสาเถียงมันเหงา
โอ้โห เหลือคอย10,000ไม่ต้องกลับแล้วมั้งบ้านอ่ะ
ต้องแบบหนักๆไง
บักมืดฟังคำคมเอื้อยก่อนแล้วค่อยกดเด้อ
รอฟังครับ
เอื้อยสิบอกบักมืดว่า ขั้นกอดเสาเถียงมันเหงา
เฮ้ย
ลองเปลี่ยนมากอดเอื้อยเบิ่งก็ได้เด้อ
โอ้ยมุกนี้โดนกอล์ฟค่ะได้ก่อนแล้วค่ะ
พี่ก็ได้ของพี่ไงผมก็ได้ของผม
พอได้บอ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกค่ะ
ได้เลยครับ
พอจะได้ใจบักมืดบอ
ตีไปให้มันหมด
เอื้อยอ่ะฮู้มาว่าบักมืดอ่ะชอบผู้สาวผมสั้น ชอบผู้สาวใส่ใจ ชอบผู้สาวอายุเยอะกว่า พี่ตูนก็อายุเยอะกว่า แต่ผมยาวเอาไว้มัดใจบักมืดนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขากลับไปห้องต่อไปกันนะครับผม เฮ้ย ก็จะเปิดเพลง
โปรดไป ในมือหวัดดีค่ะพี่เฟิร์สหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
จ้าหวัดดี
ครับ
เอาจริงเขิน มึงกูยิ้มไม่ออก
รักนะ นี่แล้วต้อง
รักนะ ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่อง
ไปเต้นไป
หัวเราะแบบแนนโนให้ดูหนะครับ
หนูบอกเลยว่าหนูไม่หัวเราะแบบแนนโนให้ดูหน่อยครับ
เขาดีหัวเราะ ส่งมาจากเลยนะ นี่เราต้องบึ้มไปให้เขา
ได้ไหม
เฮ้ยได้แล้ว
สวัสดีนะคะพี่ไนท์เรากลัวว่าพี่เฟิร์สจะโกรธอีกอ่ะ
นี่ ว่าอีสานเนี่ยบ่ครับเนาะลองถามมันดูนะว่าอีสานเนี่ยบ่ว่าอี
เว้าได้อยู่จ้าเป็นคนอุดร
โอ้เป็นคนอุดร
เป็นคนอุดรพี่สาวไปนั่งบัลลังก์ไหมคะนั่นน่ะสิพี่เฟิร์สให้เว้าว่าฮักเฟิร์สครับ
อยากให้ว่าฮักเฟิร์สครับไม่ นี่
ฮักเฟิร์สหลายเด้อ เป็นคนอุดรแต่ว่าเว้าอีสานบ่เก่งเลย
เอาเด้อมาฮักเฟิร์สไหลเด้อ
เขินแบบไปไม่เป็นใช่บอกเลยว่าไปไม่เป็น
ส่งแล้วส่งแล้ว
ฮักสำนีบอก
นี่
ความฮักของเขามันคือสำนีบอก มันทอกับปราสาทสองหลังนี่บอก
เฮ้ย
อายก็ใจลายกับน้องแท้
มันสิเบิร์ดแล้วดิ เหลืออยู่ 4,000
เปย์มาไปเท่าไหร่แล้ว
ไทยอะไรนะไทยเลสตูมครับทำไมพี่อิงพูดชัดอะไรก่อน
50,000 คอย เบิดบัญชีผมละครับเบิดแล้วนี่
ไม่ชัดไม่ชัด บ่หยอกกับน้องแน่คือนางอยู่ซื่อ
งั้นก็เดินกลับเอานะ
เป็นนี่ยัง อย่าว่าให้ย่างกลับอีหลีน่ะมันบ่แม่นใกล้ๆนี่นะกับในเมืองนี่ พี่แก้ว โอ้ยังเว้ย ข่อยก็บ่ได้ผิดนะข่อยแค่มีเท่าใดก็ให้เบิด <laughs> เบิดไป50,000คอยครับก็เบิดบัญชีได้แล้วนะ50,000คอยน่ะโอ้เบิ่งไปบ่ท่ากันเลย สำหรับผู้ใดอยากเล่นแอปก็อย่างผมนะครับ VB นะครับผมก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับผมผู้สาวก็งามผู้ชายก็บ่ฮู้กันครับผมบ่ได้เบิ่งครับ <laughs> เบิ่งแต่แม่หญิงนะครับผมก็เฮาสามารถเปย์ได้นะครับผมอยากให้เขาเท่าใดก็ให้ได้นะครับผมแต่ก็อย่าให้หลายนะครับผมให้พอประมาณเพราะสันสิเป็นคืออย่างผมเนี่ยได้ย่างกลับกับคลิปนี้ครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเดินกลับไปเจ้าไปน้ำข่อยตากล้อง จะเปย์เบิดตัง มื้อแลงกินหยังเฮา ไข่ดาวไว้ ไป ย่างกลับต่อนะครับ12 กิโล